อย่าประมาทนะ เกิดมาครั้งนี้เป็นมนุษย์ที่แสนยากมากเทวดานี่เป็นง่ายกว่ามนุษย์อีกนะ เทวดาจะตายมันยังบอกว่าโอ้โหมาสรรเสริญขอร้องห่มร้องไห้บอกเลยโอ้ขอให้เป็นมนุษย์เด้ออย่างเงี้ย ไอ้มนุษย์ก็อยากเป็นเทวดามันก็ตลก มันมีหรือภพภูมิดีๆเนี่ยนะ แต่อย่างน้อยก็ก็ไปสุขในกามคุณก่อนในสวรรค์ตั้งหลักก่อนก็ยังดีเนาะ เขาบอกไม่ว่ากันเราอยากเอาอะไรก็เลือกเอาเองเด้อ เลือกเอาอยากเกิดเป็นอะไรก็เลือกเอาเลือกทำเอา
แล้วอีกนานไหมครับหลวงตาถ้าไปเป็นเทวดาจะกลับเป็นคนอีก
กูก็ไม่รู้กูไม่เคยเป็นเทวดากูก็อยู่เป็นคนอยู่จะไปรู้ได้ไง
มีคำถาม
แต่ท่านก็ว่าอายุยืนนะถ้าในตำราอย่างเงี้ยอย่างชั้นดาวดึงส์อย่างเงี้ย วันหนึ่งของเขาก็ร้อยปีเราไง นี่กูยังข้องใจอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาอยู่ดาวดึงส์สามเดือนเนี่ย ฮะ โอ้กลับลงมามันจะสามพันปีกูว่าตายหมดแล้ว ใครเขียนก็ไม่รู้ ผิดกับหลักของความเป็นจริงอยู่นะกูว่าคนเขียนก็คงคิดไม่ถึงมั้ง รีบเขียนเกินไป เอ้า ร้อยปีนะของของเราเนี่ยวันหนึ่งของดาวดึงส์ ถ้าพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาในดาวดึงส์สามเดือนน่ะ อันนี้มันเพิ่ง เท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อยกว่าปีเองนะแสดงว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ออกพรรษาอะไรอยู่ดาวดึงส์
อ้าวแล้วทำไมต้องไปจำอยู่ดาวดึงส์
ไม่รู้สิกูก็ไม่รู้กูเกิดไม่ทันไง นะ สิ่งที่เราไม่รู้เราก็อ่าอย่าไปพูดอย่าไปนั่นดีกว่า ถ้าสงสัยอยู่เราก็พูดไม่ได้ นะ แต่พูดให้ฟังว่าบางครั้งบางทีบางเรื่องเนี่ย นะมันจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นน่ะนะ นะ ให้เราไปตีความหมายหลวงตาว่าเอาถ้าดาวดึงส์เนี่ย เมื่อวันหนึ่งของเขา ร้อยปีของมนุษย์เนี่ยสามเดือนมันต้องสามพันปีสิ แล้วถ้าไปจำพรรษาอยู่ ดาวดึงส์สามเดือน มันกลับลงมาหายไปหมดแล้ว มันก็น่าคิดอยู่นะและอีกอย่างหนึ่งเทวดาไม่ไม่ได้ทำนาเนี่ยไปบิณฑบาตที่ไหน เขาเนรมิตให้กินมันจะอิ่มหรือมันเป็นมนุษย์ เพราะว่าเรามีกายหยาบมีธาตุอยู่จริงไหมวัตถุธาตุเนี่ยมีรูปเนี่ย เทวดาไม่มีรูปเนี่ยมัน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 ขันธ์ห้าไม่ครบเนี่ยมันไม่มีรูป มันก็ไม่ต้องกิน มันก็ไม่ป่วย ไม่มันไม่ได้อิ่มทิพย์หรอกมันต้องกินเหมือนเรานี่แหละมันก็เหมือนคนเนี่ย ถ้าพูดถึงนะเดี๋ยวจะพูดแบบพระสิ้นคิดให้ฟังเทวดาชั้นแต่ละชั้นเนี่ย เราไม่เห็นเขา เขาก็ไม่ต่างจากเราหรอกเป็นคนอย่างเงี้ยอย่างมันจะเสพสมกันไม่ใช่คิดแล้วสำเร็จความใคร่ไม่ใช่ มันก็กอดจูบกันเท่ากันเหมือนเดิมนี่แหละ จริงๆ ก็เสพกามเนี่ยมึงเชื่อไหมเสพได้ทั้งวันน่ะมันถึงติดอยู่ในกามคุณห้ามันจะต่างอะไรจากคนล่ะ อย่างมึงเป็นเทพบุตรเนี่ยมึงมีบริวารสักร้อยคนเนี่ยเอาว่ากูว่าต่อคิวยาวเลยแหละจริงไหมล่ะขนาดมีคนเดียวมันยังไม่ให้มึงออกจากบ้านแล้วลองมึงมีร้อยคนดูสิ ฮะ ฮะตายเลยมึงเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะบางคนมีเป็นหมื่นอ่ะ บริวารอ่ะ เทพบุตรบางองค์อ่ะ แล้วมึงจะมีเวลามาสมันตามากับมาหามึง มันไม่มีเวลาหรอกมันเสพมันติดอยู่ในกามคุณห้า แล้วเขาทำไมเขาไม่เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยสิเพราะไม่ไม่มีธาตุไม่มีกายหยาบ แล้วเขาไม่เป็นโรคด้วยเพราะเขาไม่มีกายหยาบ เข้าใจไหมเขาก็มีแต่อารมณ์เสพแต่อารมณ์อยู่ไง แต่เขาก็มีกายนะอยู่ในภพของเขาอยู่ในมิติหนึ่งมีร่างกายเนี่ยเป็นหญิงเป็นชายอย่างนี้แหละ ไม่ใช่มีแต่คนไทยนะเว้ยเทวดานั่นน่ะฝรั่งก็มีนิโกก็มี ที่บอกให้ ศาสนาอื่นเขาก็ขึ้นสวรรค์มี เห็นไหมไม่ได้ยากเลยเป็นเทวดา เป็นมนุษย์นี่ยากกับเป็นพระนี่ยาก ในความหมายนี่ไม่ใช่สมมติสงฆ์นะ โสดาบันขึ้นไปซึ่งเรียกว่าพระในในทางศาสนา <laughs> ไม่ได้นักบวชนะเป็นโยมก็เป็นพระได้นะ ในความหมายของคำว่าพระในศาสนาเราภูมิจิตเข้าไปถึงโสดาบันนี้ก็เป็นพระเรียกว่าเป็นพระแล้ว นะเป็นโลกุตตรธรรมขั้นต้นแล้ว พวกนี้จะสู่เข้าสู่กระแสนิพพาน พวกนี้ เป็นออโต้นั่นเองโสดาบันนี่เป็นออโต้แล้วนะความเพียรนี่มันจะรันเข้าไปเองถึงเรียกว่าโลกุตระทำไมถึงไม่เสื่อมพระโสดาบันไม่เสื่อมก็เพราะโสดาบันที่ไม่เสื่อมก็เพราะไม่ได้ทำมันเป็นเองแต่มันยังไม่เสถียรแค่นั้นแหละ มันกระท่อนกระแท่น สมาธิศีลสมาธิปัญญายังไม่เสถียร ยังเสพกามได้อยู่เป็นปกติ ยังอยากรวยอยู่แต่รวยแบบโสดาบันนี่อยากรวยเพื่อเอามาทานนะ เห็นไหม <laughs> เห็นไหม งั้นพระนางวิสาขาจะมีลูกยี่สิบคนเลย เป็นโสดาบันก็ยังเสพกามอยู่มีลูกดกด้วย
เพื่อที่สร้างบารมีเหรอเจ้าค่ะพระโสดาบันที่หาเงินเพราะอยากเอามาทานนะเจ้าค่ะ
ไม่ได้ยัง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 ตัดขาดราคาไม่ได้ เพราะว่ากำลังของสมาธิยังไม่สมบูรณ์ ยังตัดกระแสแห่งพวกราคะไม่ได้ อย่าลืมว่าถ้าจะตัดกระแสราคะได้อนาคามีเท่านั้น อนาคามีเนี่ยหมายถึงว่า ศีลสมาธิปัญญาหรือสมาธิเนี่ยเป็นเป็นมหาสติละ แต่ยังดับดับอัตตาไม่ได้ดับตัวเองไม่ได้แค่นั้นเหลืออยู่นิดนึง นะ กามเนี่ยไม่มีไม่ได้บังคับนะกามเนี่ย คือไม่มีในสันดานพระนาคาไม่รู้จักเลย
หลวงตาเจ้าค่ะแล้วพระอนาคามีจะรู้ตัวไหมเจ้าค่ะว่าตัวเองยังดับตัวเองไม่ได้
รู้สิเพราะว่ายังสงสัยอยู่เพราะอนาคามียังสงสัยในอรหันตผลอยู่นะ ยังว่าคนอื่นเหนือกว่าตนคนอื่นเสมอตนและคนอื่นต่ำกว่าตนอยู่ เพราะยังมีมานะอยู่ยังมีอัตตายังมีตัวตนนั่นเอง